ถกแซ่บเหมาะสมหรือไม่ เน็ตไอดอลชื่อดังแต่งตัวแบบนี้ในวันฮาโลวีน กลายเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อนัทนิสามณี เน็ตไอดอลชื่อดัง แต่งตัวแบบนี้ในวันฮาโลวีน ด้วยชุดที่ชาวเน็ตมองแล้วต้องเสียงแตก เพราะไม่ว่าจะเป็นทรงผม เสื้อผ้า หรือพ็อปต่างๆ มันทำให้จะอดคิดไปถึงความเหมาะสม ความเคารพความควรไม่ควรต่างๆมากมาย โดยชาวเน็ตหลายรายมองว่านี่เน็ตไอดอลดังจงใจแต่งล้อเลียนหรือไม่ ในขณะที่อีกฝ่ายมองว่าศาสนาไม่ได้สอนให้เรายึดติดนะคะ ศาสนาเป็นแค่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มันยุคไหนแล้ว เปิดใจเยอะๆเถอะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ